ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิใครอยากมีรถทัวร์ชนะสิชนะสิใครอยากเป็นเจ้าสัวชนะสิชนะสิใครอยากตัวหุ้มทองชนะสิชนะสิใครอยากเป็นหมาชนะสิชนะสิเอ้ยไม่ใช่แล้วใครอยากจะเป็นหมากัน สวัสดีครับเพื่อนๆผมชื่อพรตนะครับจากช่อง YouTube Jakguyz นะครับหรือว่า you can call me JG because it's my name JG บางทีเพื่อนก็เรียกผมว่า JG หรือก็เรียกว่า Jakguyz นะครับก็จะเรียกยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกกันเลยนะครับวันนี้ผมก็ จะมาบอกความลับแห่งจักรวาลอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมีใครหลายคนที่รู้ และใครหลายคนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ตกลงใครรู้หรือไม่รู้เนี่ยสรุปเอาเป็นว่าคนส่วนมากไม่รู้นะครับ ก็คือมันจะเป็นช่องทางในการหาเงินได้อย่างหนึ่งซึ่งณคลิปนี้ผมขอบอกเลยว่าควรดูทั้งคนที่เล่นเกม Ragnarok PC ทั้งเซิร์ฟเวอร์ Classic และเซิร์ฟเวอร์ Renewal นะครับ ใช่เซิร์ฟเวอร์ Classic และเซิร์ฟเวอร์ Class 3นะครับ ซึ่งมันสามารถเป็นเทคนิคที่ใช้ในการหาเงินได้ทั้ง2เซิร์ฟเวอร์เลยแต่ณเซิร์ฟเวอร์ Class 3เนี่ยอาจจะ ยากลงหน่อยเพราะว่า อะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยละกัน ผมจะเข้าเนื้อเลยนะผมจะไม่น้ำอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะผมจะบอกเลยนะว่า เราดูราคาของกันนะครับ เพื่อนๆดูนะดูตามผมไปเลยนะ Gift Box ครับ Gift Box เนี่ยแหละครับคือจุด ต้นกำเนิดแห่งความรวยของเรานะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรา สร้างเงินได้เป็นกอบเป็นกำสามารถสร้างเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านได้เลยนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่ผมจะทำให้ดูนะครับ ทำได้ไหมไม่รู้แต่ว่าลองดูแล้วกัน Gift Box นะครับมูลค่าอยู่ที่ 5,000 เซนีนะครับผมจะซื้อมาที่200 กล่อง เดี๋ยวทำไงอ่ะ อ๋อต้องกดเดินไปที่ร้าน ลืมจะดึงจากร้านเฉยเลย โอเค ร้านอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะ200 กล่องนะครับ เป็นเงิน1ล้านเซนี จำจำนวนนี้ไว้นะครับ1ล้านเซนี เอ๊ะ ตัวผมหนักอะไร อ๋อ ผมหนักดอกเหลือง เก็บดอกเหลืองก่อน แล้วก็ หยิบของจากจดหมาย โอเค เราก็ได้ gift box มาจำนวน 200 กล่องนะครับ ทีนี้ขั้นต่อไปคืออะไร ไปเมืองโล่งๆครับ ผมจะไปเมืองโล่งๆ พาไปเมืองโล่งๆ แล้วจะพาไปดูว่าความลับของ gift box มันคืออะไร เอาละครับ เข้าเนื้อ เอ้ย เข้าเนื้อไม่มีน้ำนะครับ ผมจะบอกอะไรให้นะครับ เทคนิคของการหาเงินสำหรับคนเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นหรือปัจจุบันนี้ก็ตามนะครับ gift box เนี่ยสามารถหาเงินได้อย่างไร คือ เราหาเงินด้วยการเปิด gift box เนี่ยแหละครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า gift box เนี่ย เป็นแหล่งรายได้ หลักอย่างหนึ่งเลยสำหรับบางคนที่เขาตั้งใจหาเงินจากทางนี้โดยเฉพาะนะครับ สิ่งที่เขาทำคืออะไรครับ เมื่อกี้จำได้ไหมครับจำนวนเงินที่เราซื้อมาทั้งหมด เราซื้อมาที่ 200 กล่อง มูลค่า 1 ล้านเซนีใช่ไหมครับ ผมจะทำการเปิด gift box แค่ 100 กล่องแรกก่อนนะครับ เพื่อนๆคอยดูนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้มันเต็มแล้ว ก็คือณจุดนี้เราเปิดไปประมาณ 52 กล่อง สิ่งที่เราได้คืออะไร ให้สังเกตนะครับ 1 โอริเดคอน หินกิว ที่เหลือก็น่าจะเป็นขยะที่ไม่น่าจะแพงอะไรมากอะเนาะ แล้วก็ได้อะไรอีก โอบูบ็อก โอเค ณ จุดนี้ผมขอให้เพื่อนเพื่อนทดไว้ในใจอยู่อย่างหนึ่งก่อนนะครับ หินกิว หินกิวนะครับ ทีนี้เราจะทำการขายของ ที่คาดว่าน่าจะเป็นขยะที่ได้มาจาก เราได้โกด้วยนี่ โอเค ได้โก เดี๋ยวโกนี่ขอเก็บไว้ก่อนละกัน ทำการขายนะครับ พวกนี้ก็เป็นขยะก็ผมจะขายไปเลยนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร คือผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าบางคนสำหรับบางคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกเนี่ย ของที่เปิดได้เนี่ย ผมพูดเลยแล้วกัน ของที่เปิดได้เนี่ย อย่างหินกิวเนี่ย เป็นสิ่งที่มีค่ามากนะครับ มูลค่าของหินกิวเนี่ย บางช่วงเวลาของบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยที่แบบเปิดช่วงแรกๆในหินกิวเนี่ยรับกันมูลค่าถึง 1M เลยนะครับ ซึ่งเพราะที่เขารับกันถึง 1M เพราะอะไร เพราะเขาไม่รู้ว่ามูลค่าของมันเนี่ย เพราะเขาไม่รู้ว่ามันสามารถหาได้จาก gift box เขาเข้าใจว่ามันจะมีคนที่ เรียกว่าเล่นไปแล้วก็คือเหมือนตก patch อะ คือไม่รู้ว่าไอเทมบางชนิดเนี่ยมันสามารถหาจากการเปิดกล่องนี้ได้ เขาก็เข้าใจว่ามันจะต้องไปแบบ ไปฟาร์ม จากตัว orc หรือ monster อะไรก็ตามที่drop หินกิวเท่านั้น ซึ่งใครที่รู้ตรงนี้เขาก็จะ ช่วงชิงและฉกฉวยโอกาส เพื่อที่จะ เปิด gift box แล้วก็เอาหินกิวเนี่ยมาขายนะครับ ก็คือสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลย แล้วก็อันนี้ทำเป็นเล่นไป โกเนี่ยขายได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ อันนี้คือเป็นราคาของ Server Renewal นะครับ ขายได้ 93,000 ซึ่ง 93,000 ในระยะเวลาที่เราเริ่มต้นตั้งตัวในวันแรก คุณลองนึกภาพดูนะ ถ้าสมมติว่าคุณเล่น Ragnarok Classic แล้วคุณเปิด Gift Box ได้โกเนี่ย คุณขายได้ 93,000 เนี่ย 93,000 นี่มันก็แทบจะประมาณเกือบ 10%ของ 1 ล้านเลยนะครับ ซึ่งหมายความว่า ถ้าเกิดว่า เงิน M ละพันอย่างเงี้ย ไม่ดีมันน่าจะแพงกว่านั้น สมมุติ M ละ 5,000 อย่างเงี้ย ก็เนี่ยก็คือ 500 บาทเลยนะ เนี่ยคือ 500 บาทเลยนะ เนี่ย แค่เปิด gift box นึกภาพออกไหมครับ ทีนี้ ในแง่ของคลาสสิกเนี่ย เพื่อนๆพอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมว่า เราสามารถหาเงินได้จากอะไร ก็คือ โกแท่ง ก็คือเป็นทองแท่ง แล้วก็ Empyrean นะครับ และนี่ยังไม่นับพวกโอริอีลูที่แบบว่าเราจะได้ตรงนี้อีกนะ และยังไม่นับพวกขยะ ทั้งหลายที่เราจะได้จากตรงนี้ ผมจะลองขายให้ดูนะ อันนี้ขายแบบไม่คิดมากเลยนะ คือแบบ อะไรก็ขายๆไปเหอะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะเนาะ อันนี้หิน โอซิริดอล โอเค ได้ Santa Calling Card ด้วยนะครับ ซึ่ง Santa Calling Card เนี่ย มันเป็น rare card ที่ดีมากเลยนะ คือแบบถ้าเราไปหาใน เราจะไปล่ามอนในช่วงเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกเนี่ย เราเอาใส่การ์ดซันต้าพอลลิงเนี่ย two hand 2ซันต้ายกตัวอย่าง two hand 2ซันต้าเป็นต้นเนี่ย ไปตีกล่อง ไปตีเลคเวียมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบจะดีมากเลย นี่เปิดแค่ 50 กล่องนะ เพื่อนๆนึกภาพออกไหมยังได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นก็คือ คงไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกเปิดเนี่ย จะแหล่งหาเงินจะไปที่ไหนอ่ะโอเค อันนี้ผมขายก่อนนะ 129,000 ตีไป130,000แล้วกัน ขายนะ ขาย แล้วเราเปิดต่อ เป้าหมายของเราคือโกนะครับ ได้หินกิวอีกแล้วเห็นไหม เปิด gift box 200 กล่องได้หินกิว2อันนะครับ อันนี้ผมขายล็อตแรกก่อน ได้อะไรอีกไหม ได้หนังสืออะไรอีกหรือไม่รู้ซึ่งไม่น่าจะขายได้เท่าไหร่หรอก ขายไปเลย170,000นะครับ เมื่อกี้130,000ใช่ไหม 300,000แล้วนะ อันนี้แค่ขายขยะอย่างเดียวนะ ทีนี้เราเปิดต่ออีก100กล่อง ของบางอย่างที่ผมขาย OC เนี่ยก็คือในเกมอาจจะมีมูลค่าที่มากกว่านี้นะในสำหรับเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับ ก็คือ มันอาจจะขายได้มากกว่าราคา OC อ่ะ เมื่อกี้ 300,000 แล้วใช่ไหมรวมอีก 160,000 เป็น 460,000 นะ 460,000 นะ แล้วก็เปิดต่อ460,000 บวก 150,000 เป็นเท่าไหร่ 600,000 ประมาณ 601,000ไม่เป็นไร 601,000 แล้วนี้ได้อะไรอีก โอ Purple Box 3 กล่อง โอ Blue Box อีก 2 กล่อง เปิดให้หมด F5 โอเค เบ็ดเสร็จนะครับ เราได้ โอลิใหญ่มา 5 ก้อน โอลิเล็ก 20 ก้อน ก็คือเดี๋ยวไปเช็คราคาก่อน เมื่อกี้เราขายแค่ขยะอย่างเดียวนะครับ ขายเป็น OC เปล่าๆเลยนะ ได้เงินสดอยู่ที่ประมาณ 610K นะครับ ส่วนมูลค่าของ โอลินี่นะ โอลิเดคอน ก้อนใหญ่ ขายได้ 7,000 นะครับ 7,000 คูณ 20 ก็ตกอยู่ที่ 140,000 140,000 บวก 601,000 140,000 บวก 601,000 750K ละ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้มันก้อนใหญ่ ก้อนเล็ก อ๋อ โอเค เข้าใจผิด โอเค ตีไปเลย เมื่อกี้ 610K นะ ผมขอโทษครับ ผมเข้าใจผิดเอง 610K บวกกับเงิน อันนี้เป็น 4 ก้อน เป็น 9 ก้อน 9763 630 ก็ 63,000 นะ ตีไปก็ 67,000 บวกกับแลกโกอีก 93,000 นะ ณ จุดนี้คือเราได้อะไร เราได้มา 766,000 จากการเปิด gift box มูลค่า 1 ล้าน เราได้การ์ดซันต้าพอลลิงมา 2 ใบ เราได้หินกิวมา 2หิน ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเพื่อนเล่นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกก็คงแบบ ก็คือไม่ต้องจินตนาการเลยนะว่าเราจะแบบรวยเละขนาดไหน เพราะว่าหินกิวนี่ก็คือน่าจะขายได้ราคาแพงแน่ๆ แล้วก็แร่โอลิเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้ถูกเหมือนตอนที่ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์คลาส3อยู่ตอนเนี้ย มันก็คงจะแพงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ จุดนี้ผมอยากจะบอกเพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกเลยนะครับว่า แหล่งหาเงินที่ได้ดีที่สุด เท่าที่ผมคิดออกนะครับ เท่าที่ผม จินตนาการออกอ่ะ ก็คือ gift box นี่แหละ นะครับ ยังไงก็ ไป แสวงหาความรวยกันได้นะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่ามีใครร่ำรวยจากการ <laughs> รับทราบข้อมูลจากคลิปนี้ไปเนี่ยก็รบกวนขอคำขอบคุณ เป็นการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เล่นคลาส3ก็ ไม่ต้องน้อยใจไปนะว่าเฮ้ยทำไมมันแบบ มันทำกำไรไม่ได้ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีเทคนิคอย่างหนึ่งที่มันจะหาเงินได้มากไปกว่านี้อีกก็คือ ถ้าเราเปิดมาแล้วได้การ์ด Santa Calling เยอะๆเนี่ย มีโอกาสที่ว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าเขา มี กิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นการเอาการ์ดไปแลกอะไรเงี้ย ถ้าเราเปิด gift box บ่อยๆเนี่ย เราจะได้ Santa Calling การ์ดเนี่ยเยอะมากเป็นแบบ ถ้าเปิดเยอะเยอะสุดๆเลยนะ จะได้เป็นแบบเป็นร้อยใบเป็นหลายร้อยใบเลยแหละ ถ้าเราเปิดแบบเป็นพันพันพันกล่องหมื่นกล่องเนี้ย เพื่อหาเงินโดยเฉพาะอะ แต่ทีเนี้ย ช่วงแรกๆของเซิร์ฟเวอร์คลาส3เนี่ย การทำแบบนี้มันยังได้กำไรอยู่เพราะว่าหินกิวอ่ะ มันสามารถเอาไป craft เป็นลูกธนูได้นะครับ มันก็เลยแบบมีประโยชน์มากๆนะครับ แต่ณจุดเนี้ยณตอนเนี้ย มันก็ยัง ไม่ค่อยคุ้มที่จะเสี่ยงสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆเลยนะครับ ที่ จะเอาไป ปรับใช้กันนะครับว่า จะ เปิดดีไหมไม่เปิดดีไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอเคครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆคนร่ำรวยจากการ ได้ดูคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆครับ สวัสดีครับ